สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะ ขอบคุณในน้ำใจมากๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิป คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel เพิ่มขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ วันนี้ก็ฝนตกเนาะ ตกมาโอ้ยนะคะ แต่วันนี้ดูแล้วตกแล้วไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ก็ถือว่าโอเคเนาะนะคะ บางวันนี้หนาวต้องใส่เสื้อแขนยาวนะคะทุกคน มันเป็นบางวันค่ะ มันถึงไม่ค่อยสบายบ่อยไงคะ เดี๋ยวไอ เดี๋ยวปวดหัว เดี๋ยวตัวร้อน โอ้ยน้ำมูกไหลนะคะ นี่ก็ยังไม่หายโรคเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่านะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ บางทีอาจไม่สุภาพนะคะ ก็ตามที่บอกค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงว่า บางคนที่ออกมาพูดว่าเรามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรในกับการที่ลุงป้ามีประเด็นกับลุงหว่างใช่ไหมคะ แล้วทำไมออกมาตอบโต้แทนกันน่ะ ว่าเขาเจ็บช้ำน้ำใจมากนักหรือนะคะ แล้วเราไปเจ็บช้ำน้ำใจแทนเขา มันไม่ใช่เรื่องของเรานะคะ แต่เราติดตามข่าวมา เราเห็นใจ เราเห็นใจกับคนที่ถูกโดนกระทำนั่นแหละค่ะนะคะ ไม่ว่าลุงหว่างเนี่ยเห็นไหม ออกมาพูด ยังบอกเลยนะคะ เขาไม่ได้มาเอง ไปป้าไปตามเขามาเองเห็นไหมคะ นี่คือคำพูดของเขาเห็นไหม แล้วบอกนะคะ เงินก็ไม่ใช่เงินของลุงป้า เป็นเงิน เอฟ ซี ที่ให้เขา เกี่ยวอะไรกับลุงป้าประมาณนั้นน่ะ ถ้า ถ้า ถ้าเราจะพูดตรงๆคือ ลุงป้าไม่ต้องเสือก ไม่ใช่เรื่องของลุงป้า มันไม่ใช่เงินของลุงป้า ที่เขาได้เขาได้จาก เอฟ ซี มาให้เขา แต่เขาไม่นึกไปว่า เอฟ ซี ที่ให้เขาก็คือ เอฟ ซี ที่มาติดตุ ติดตามลุงป้า เป็น เอฟ ซี ที่นะคะ อยู่กับลุงป้ามานะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่มองเห็นว่า หรือด้วยน้ำใจที่เขาเห็นว่า เออ ครอบครัวนี้ลำบาก เขามีพร้อมแล้ว อยากจะให้ก็เลยให้ นั่นเพราะว่าได้เข้ามาอยู่กับลุงป้าไง มาอยู่กับลุงป้าคนถึงได้มองเห็นว่าชีวิตของเราเป็นแบบไหน เขาจึงมีความช่วยเหลือไปถึงเรา ถ้าคิดดีๆก็คือทุกอย่างที่ได้มาถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่เพราะลุงป้า แต่เป็นเพราะ เอฟ ซี ก็คือ เอฟ ซี ลุงป้าไงคะ ถ้าคุณไม่มาอยู่กับลุงป้าวันนั้น ถ้าป้าไม่เอาคุณมาอยู่ คุณจะมีวันนี้ที่ได้สิ่งของได้รถได้บ้าน ได้สร้อยได้ทองใส่ไหม ต้องนึกถึงตรงนี้ไงคะ คนที่เขาฟังที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้า ที่เขาเข้ามาตอบโต้แทนลุงป้า เพราะเขาฟังแล้วว่าคุณพูด คือลุงหว่างนี่แหละ พูดแล้วมันเหยียบย่ำน้ำใจคนที่เขามีน้ำใจให้อ่ะ ลองนึกถึงไปถ้าเป็นตัวคุณ คุณเจอแบบลุงป้าที่เจออยู่ทุกวันนี้ คุณจะพูดคำที่คุณพูดออกมาได้ไหมว่า เจ็บช้ำน้ำใจมากหรือในการที่เขาออกไป วันหนึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณจะรู้สึก นะคะ ว่าความรู้สึกของลุงป้าเป็นแบบไหน ในวันที่คุณเจอเหตุการณ์ทุกอย่างเหมือนลุงป้าที่เจอนั่นแหละค่ะ บางคนพูดอ๋อเพราะตัวเองยังไม่เจอไงคะโอ๊ยแค่แค่เขาออกไป จะอะไรนักหนาเขาไม่อยากอยู่เขาไม่พอใจอยู่เขาลำบากที่จะอยู่ด้วยถ้าดีจริง คนเขาต้องอยู่ด้วยแล้ว ก็เพราะไม่ดีเขาถึงออกไปเนี่ยนะคะ ถ้าวันนั้นเราเจอเหมือนที่ลุงกับป้าเจอทุกอย่างวันหนึ่งเนี่ย เราจะรู้ถึงความรู้สึกลุงป้าว่ารู้สึกอย่างไรนั่นแหละค่ะคือวันที่เราเจอเหมือนลุงป้า นะคะ มายเลิฟ เจ เจ ไม่ได้มีส่วนรู้ ส่วนเห็นหรือว่า ไม่มี นะคะ ประเด็นกับ มายเลิฟ หรอกแต่ว่า มายเลิฟ เจ อยากจะมาพูดอยากจะเอาออกมาพูดว่าเมื่อเรามีแนวความคิดว่าฉันเป็นคนดีนะฉันออกมาพูดใน ในความจริงที่จะเสนอความจริงแต่ความจริงของคุณมันอยู่บนความจริงของคนอื่นไหมล่ะ เพราะบางครั้งคุณพูดไปมันไม่ได้มีความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในนั้นเลย ความจริงก็คือสิ่งที่เรามองเห็นเมื่อคุณมีอคติกับเขาแล้วคุณจะไม่พูดด้านดีกับเขาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นแซะไกลๆถึงไม่ด่าโดยตรงแต่คำพูดของคุณส่อให้ถึงให้รู้ถึงเจตนาที่คุณจะพูดนั่นแหละ ต่อให้ว่าฉันไม่ได้ด่า ฉันมาพูดความจริงที่ฉันเจอมาฉันมาพูดความจริงที่ฉันเห็นมา ความจริงของคุณกับความจริงที่คนเขาเห็นมันก็คนละมุมมองเหมือนกันคนอื่นก็สามารถที่จะมาตอบโต้ในสิ่งที่เราพูดได้ มายเลิฟ เจ พูดไม่ถูกต้องคนอื่นก็เข้ามาแย้ง มาตอบโต้ นะคะเพราะว่า ต่างคนต่างมุมมอง เราทุกคนไม่สามารถที่จะมองมุมมองของคนคนเดียวได้ในช่องทางที่เรามองเห็นกันด้วยหน้าสื่อหน้าจอเพราะเราไม่ได้เข้าไปอยู่ในส่วนนั้นไง เราไม่ได้เข้าไปอยู่ในตรงนั้นไงคุณเข้าไปอยู่แค่ไม่กี่เดือนเนี่ยคนจะออกมาแล้วเหรอโอ๊ยเขาไม่ดีเขาอย่างง้นอย่างนี้ ทั้งๆที่เขาอ้าแขนรับคุณนะคะต้อนรับคุณอย่างดีแต่วันหนึ่งที่คุณไม่ได้ดั่งใจหรือ ไปทะเลาะกับคนอื่นมาแต่คุณมาลงที่เขา พอออกไปคุณก็ด่าเขาว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ถามตัวเราเราดีมากน้อยแค่ไหนในวันที่เราเข้าไปอยู่กับเขาน่ะ นะคะต้องถามตัวเราก่อนต้องมองดูตัวเราก่อนว่าเราดีแค่ไหนล่ะ ถ้าเราดีจริงน่ะเราคงไม่ออกมานั่งด่าเขาถ้าเราดีจริงเราคงไม่นั่งมาทำคลิปแซะคนอื่นเขา เพราะเราไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไง มายเลิฟ เจ ก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ มายเลิฟ เจ เจ ยังมีความโลภโกรธหลงอยู่ไม่สามารถที่จะตัดกิเลสได้จึงต้องออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันเพราะเราไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ต่างคนต่างมีความดีคนละอย่าง มุมมองความดีของแต่ละคนที่ทำออกไป การที่เราจะมาบอกว่าคนโน้นคนนี้ไม่ดีนะนะคะ ตัวเราก็ไม่ดีเหมือนกัน ถ้าเราดีเราจะมานั่งด่าคนอื่น มานั่งแซะคนอื่น มานั่งทำคอนเทนต์พูดถึงเรื่องคนอื่นเขาทำไม ทำไมไม่เสนอเรื่องของตัวเองล่ะ เออวันนี้นะ ฉันกินข้าวกับนะคะ ปูปลาร้านะ ส้มตำอร่อย วันนี้นะ ฉันจะไปเที่ยว ไม่เคยด่าใครนะคะ ถ้าตัวเองดีจริงต้องทำอย่างนั้นนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ ช่องของคุณไมค์เนี่ยนะคะ มายเลิฟเจ บอกเลย คุณไมค์ทำคอนเทนต์ของเขา พาไปเที่ยวไปชมวัดชมวา พูดคุยข่าวสารกับ เอฟ ซี ไม่เคยด่าใครด้วย แค่ออกมาพูดว่าอันนี้เราเห็นเป็นแบบนี้ ไม่เคยด่าใคร ให้ มายเลิฟเจ เจ ได้ยินด้วย นี่คือการทำคอนเทนต์ของช่องเขา ก็คือไม่ได้ด่าใคร พาไปเที่ยวที่ต่างๆ ชมวัดวาอารามนะคะ พูดเรื่องข่าวสารลุงบ้าง ทักทาย เอฟ ซี ลุงบ้าง แต่ก็ไม่ได้ด่าใคร เห็นไหมคะ นั่นคือคอนเทนต์ของเขา เขาดีพอไง เขาไม่ได้มานั่งแซะนั่งด่าคนอื่นเขา อย่าง มายเลิฟเจ เจ ไม่ได้ดีพอขนาดนั้นไงคะ มายเลิฟเจ เจ จึงมานั่งพูดนั่งว่านั่งนะคะ ติเตียนคนอื่นที่ออกมาว่าเหมือนกัน นั่นคือคนเราเมื่อเราไม่ได้ดีพอเนี่ย เราจะไปบอกคนอื่นว่าไม่ดี คนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่ดี ไม่ได้อะ เพราะเราก็ไม่ได้ดีพอ ไม่งั้นเราจะมานั่งด่า มานั่งแซะคนอื่นเขาหรือ นะคะ ต่อให้บอก โอ๊ย ฉันไม่ได้ด่า ฉันไม่ด่า ฉันมาพูดความจริงในสิ่งที่ฉันเจอมา แต่คำพูดหรือการแซะไปในตัวน่ะ มันก็คือสิ่งที่คุณพูดถึงเขาในด้านลบ คลิปนี้พูดเท่านี้ค่ะ จะพูดถึงคนอื่นต้องย้อนดูตัวเรา มายเลิฟเจ เจ ย้อนดูตัว มายเลิฟเจ มายเลิฟเจ ไม่ได้ดีพอ มายเลิฟเจ ก็ทำคอนเทนต์ลงเพื่อหารายได้ สร้างรายได้จาก YouTube เหมือนกัน คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี ลุงป้า สนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกิน ของบริษัทมนโอมโฮมซับค่ะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้า มีอย.รับรองคุณภาพ บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ไม่มีใครทำอะไรนะคะ ผลิตภัณฑ์ของลุงป้าได้หรอก ในเมื่อจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย อย.รับรองคุณภาพนะคะ รับรองผู้บริโภคเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ